สวัสดีครับ มาพบกันในตอนที่ 3 นะครับ ตอนนี้จะเพิ่มขึ้นมาอีก1แท็กนะครับ หลังจากแท็ก BR นะครับตอนนั้นจะเป็นการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ทีนี้เราจะมารู้จักกับแท็ก OL OL คือ Order List นะครับ Order List ตัวนี้นะครับจะทำให้ข้อมูลหรือข้อความที่เราต้องการจะให้มันรันเป็นตัวเลข 1 2 3 4 ลงมานะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ใช้ข้อมูลเดิมนี่แหละครับนะครับ ต่อไปนะครับก็ใช้เปิดแท็ก OL ขึ้นมาครับ OL นะครับแท็ก OL นะครับ แล้วลบ BR ออกนะครับ ลบ BR ออกนะครับ เพราะเราจะไม่ใช้แล้วนะครับ ลบ BR ออกนะ ลบ BR ออกทุกตัวเลยนะครับ ทุกตัวเลยนะ OL นะครับ แท็ก OL เป็นแท็กคู่นะครับแท็ก OL เป็นแท็กคู่นะครับ จะเห็นว่าครูยังไม่ได้ใส่ OL ปิดนะครับ ก็เพราะว่าอันนั้นจะเอาไว้ใส่ทีหลังนะครับสำคัญนะครับ แท็กเดียวแท็กคู่นะครับ ต้องจำให้แม่นนะครับนะเสร็จแล้วนะครับ OL นะครับ เมื่อเราอยากให้ตรงไหนขึ้นเป็นหัวข้อ 1 2 3 นะครับ เราเอาเปิดแท็กในแท็ก OL เราจะเปิดแท็กในแท็ก OL อีกนะครับ ก็จะเป็นแท็ก li นะครับ li นะครับ
เราเตอร์ทีวีลิงนี้ให้เซ็ตเสร็จหรือยังครับ
แท็ก li นะครับ ก็ดูตามนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อข้อมูลเบื้องต้นอย่างมาทันแล้ว ก็จะเป็น li อีกนะครับ li ตัวนี้ก็จะเป็นอีกนะครับแท็ก li นะครับ อันนี้ก็จะเป็น li อีกนะครับ ทีนี้เมื่อหมดแล้วนะครับ อย่าลืมสุดท้ายนะครับ OL เป็นแท็กคู่นะครับ OL เป็นแท็กคู่ อันนี้ก็ต้องเป็นแท็ก OL นะครับ OL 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 นะครับผม แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับของแท็ก OL order list นะครับ number ประเภท number นะครับ ไล่เรียงกันลงมา 1 2 3 4 มาดูการแสดงผลนะครับ ไปที่ไฟล์ แล้วก็ save ครับ พอ save เสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่เดิมครับ กด refresh นะฮะ เห็นไหมครับ ข้อมูลจะเรียงตามที่เราเอา li ไปใส่ภายใต้ของแท็ก ol นะครับ เมื่อเราเอา li ไปใส่นะครับ ข้อมูลจะเรียงตามตัวนี้ เรียงตามที่เราใส่ li นะครับ เราใส่ li 4 ตัว ข้อมูลก็จะเรียง 1 2 3 4 นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ภาษา HTML นะครับ ก็ใน ตอนหน้านะครับจะเป็นแท็ก UL นะครับ UL ตัวนั้นจะเป็น under list นะครับ จะไม่ใช่ตัวเลขนะครับ แต่จะเป็นใช้จุดใช้สี่เหลี่ยมมาเป็นตัวหน้าข้อความนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ